โอ้สวัสดีครับลุงเป้ในเกาหลีใต้นะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมา ที่ เคียงบุกอุยซองนะครับผม พาน้องคนไทยย้ายงานมาตรงนี้นะ แล้วก็ น้องคนไทยก็สังเกตเห็นอุ้ย ที่ตรงนี้คืออะไร สนามกอล์ฟหรือเปล่า พี่ก็บอก ลุงก็บอกเขาไปว่า ไม่น่าจะใช่สนามกอล์ฟนะครับไม่น่าจะใช่สนามกอล์ฟน่าจะเป็น สุสานของคนเกาหลี หลังจากนั้นลุงก็เริ่มมา ค้นหาดู ในเนเวอร์นะ เขาบอกว่าเป็นสุสานเอ่อ สุสานหลวงครับผม วังลึงนะครับผมวังลึง สุสานหลวงมีคำอีกคำหนึ่งนะเคียงบุกวังลึงหรือเปล่า เคียงบุกวังลึงเป็นสุสานหลวงนะครับผม ของราชวงศ์เกาหลีหรือเปล่า นะผมผมก็ไม่รู้นะผมไม่ใช่คนเกาหลีถ้าใครทราบก็ พิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกนะครับผม บรรยากาศ นะบรรยากาศก็สวยร่มรื่นนะ น่าเดินเที่ยวมากครับผมเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างดีเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพบรรยากาศให้ทุกคนดู นะครับผมว่ามันร่มรื่นขนาดไหนเนาะ แสงแดดวันนี้ก็ สวยด้วยนะครับผมสวยด้วยจริงๆนะครับวันนี้สวยจริงๆนะเดี๋ยวผมจะตัดภาพให้ดูนะครับผม เห็นไหมครับทุกคนบรรยากาศท้องฟ้าสวยไหม นี่คือบรรยากาศท้องฟ้านะแล้วก็ลงมาข้างล่าง นี่เลยครับบรรยากาศร่มรื่นไหม นี่คือสุสานนะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งเลยนะ ทำให้คนได้เข้ามาศึกษาที่ตรงโดมนะผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ โดมนั้นผมไม่รู้มันคืออะไรนะอาจจะเป็นที่ให้ข้อมูลข่าวสารกับคนรุ่น ต่อไปได้เข้าเยี่ยมชมผมก็ไม่รู้นะแต่ผมไม่เดินไปนะครับผมผมมีเวลา ไม่มากนะมือสั่นด้วยนะ แล้วก็ อืมเป็นบรรยากาศโดยรอบ นี่ตรงนี้ครับผม ศาลาแต่ไม่รู้เดินเข้าไปได้หรือเปล่า ลุงก็ไม่ได้เดินเข้าไปนะครับผมมือสั่นแล้วเนี่ย ลุงก็ไม่ได้เดินเข้าไปนะครับ มือสั่น อืม ไม่มีไม้เซฟฟี่ด้วยมือสั่น ภาพสั่น เอา โอ้ภาพสั่นจัง นี่ครับภาพท้องฟ้าวันนี้ สวยไหมครับผมแล้วก็ สโลปลงมานิดนึง โอเคนี่มือล้วนๆนะครับไม่มีไม้เซฟฟี่นะ ซอฟต์พาวเวอร์อย่างดีเลยนะทุกคนเห็นไหม มีสวนกุหลาบ ทางโน้นเลยครับผมนี่ที่เป็น ก้อนใหญ่ๆฝั่งโน้นเลยเห็นไหมผมซูมเข้าไปให้ดูนะ ชู นี่ที่น้องเขามองเห็นว่าสนามกอล์ฟหรือเปล่า นะครับผมนี่ร่มรื่นมากนะ ทำให้คนเกาหลีมาเดิน นะผมเดินชม ออกกำลังกายมาคุยธุระแล้วก็เดินชม นะมันเป็นวันธรรมดานะ วันนี้วันธรรมดานะ ผมชอบตรงที่ว่ามันดูแล้วร่มรื่นครับผม ดูแล้วไม่น่ากลัวดูแล้วมัน สบายสบายนะครับผมดูแล้วสบายสบายเดินคุยกันถือแก้วกาแฟนะครับผม ไปเรื่อยๆออกกำลังกายนะครับผม นี่คือสุสานหลวงนะทุกคนถ้าใครรู้มากกว่านั้นนะครับผมคอมเมนต์บอกได้เลยนะคนเกาหลีในประเทศ คนไทยในเกาหลีที่มีสามีเกาหลีก็ได้นะครับผม สามารถบอกลุงได้นะครับผมตรงนั้นอาจจะเป็นโดมอะไรสักอย่างที่ให้ความรู้นะลุงก็ไม่ไปนะครับไม่มีเวลา ตรงนี้ก็เป็นกุหลาบกุหลาบ นี่จุดที่สวยที่สุดผมว่าตรงนี้ก็ก็โอเคนะ นี่ตรงศาลานี้ครับทุกคน ศาลานี้ถือว่า สวยใช้ได้เลยครับผม เอาไว้ให้พระราชากับเหล่าคุณนาง นั่งคุยกัน หรือเป็นจุดชมทิวทัศน์ไม่รู้เข้าไปได้ไหมครับผมคุณผมก็ไม่รู้นะ ตรงนี้ก็สะดวกนะครับมีห้องน้ำห้องท่าสะดวกนะ มีรถอ่าฟู้ดทัคด้วยนะครับผมมีรถฟู้ดทัคด้วยนะ ตรงนี้ก็ อะไรก็ไม่รู้นะ อาจจะข้อมูลข่าวสารนี่แหละนะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมห้องน้ำนะทุกคน ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้สะอาดสะอาดนะ เอาละครับทุกคนลุงก็ได้มีโอกาสเดินทางมาก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้รับชมเนาะ นี่เลยที่เคียงบก อุยซองนะครับผมเคียงบกอุยซอง ประมาณนี้ ท้องฟ้าก็สวย ว้าวันนี้ เป็นไงบ้างครับคิดเห็นกันยังไงคอมเมนต์นะครับ ว่าสุสานเกาหลีนะผมนี่ก็เป็นสุสานหลวงนะ นะครับผม พูดคุยได้คอมเมนต์ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ